เอ้ยไอ้ควยแม่เมาส์จะพังอ่ะ นี่ตังค์ซื้อใหม่เดี๋ยวแพงนะเอ้ยไม่เป็นไรหนูมีอีกอันนึงดีกว่าเฮ้ยเมาส์เป็นเหี้ยเลยเนี่ยไอ้สัส
สวัสดีครับวันนี้อยู่กับผมนะครับ Meliodas ใน WarZ เซิร์ฟเวอร์ SDC นะครับตอนนี้เสียงของผมเนี่ยก็ได้กลับมาเป็นปกติเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเอาจริงๆเนี่ยเสียงผมหายมาตั้งแต่เมื่อวานแล้วแหละแต่เมื่อวานเนี่ยผมเผลองีบตอนประมาณเที่ยงนะผมกลับแบบว่าตื่นมาสัก6 โมงเย็นมาทำคลิปให้ทุกคนดูนะแต่ว่าผมตื่นอีกทีคือตอนเที่ยงคืนนะคือแบบ ตื่นสายชิบหายเลยนะก็เลยไม่ได้ลงคลิปให้ทุกคนดูก็ต้องขออภัยทุกคนเอาไว้ด้วยนะและสำหรับใครเนี่ยที่ดูคลิปนี้และอยากตามผมมาเล่นในเซิร์ฟเวอร์นี้นะก็สามารถไปโพสต์ในกลุ่มเพื่อตามผมมารับโปรโมชั่นพันเก่าได้เลยนะแต่จะไม่ได้รับตัวละครกับตู้เซฟนะจากที่ผมถามแอดมินมานะส่วนสำหรับใครเนี่ยที่เป็นสายฟาร์มเซิร์ฟเวอร์นี้ก็จะมีของฟาร์มตามนี้เลยนะส่วนของเติมเนี่ยจะมีตั้งแต่เซต50ไปจนถึงเซต300เลยนะแต่เซต300เนี่ยเขาจะไม่มีปืนให้นะเพราะจากที่ถามแอดมินมาเนี่ยแอดมินบอกว่าถ้าเซต300เนี่ยมีปืนเนี่ยเซต50น่าจะไม่ไหวนะเพราะอยากทำแนวแบบว่าสายฟรีสายงบน้อยเนี่ยก็สามารถสู้ได้แล้วก็ของฟาร์มเนี่ยสามารถลุมเซต300เนี่ยตายนะเพราะว่าปืนเขาเนี่ยไม่ได้ over จนเกินไปเดี๋ยวผมเนี่ยจะลองมา test ฟาร์มให้ทุกคนดูด้วยแล้วก็หลังจากที่ผม test ฟาร์มเนี่ยผมจะไปแกล้งปาร์ตี้ให้ทุกคนดูด้วยนะเอาจริงๆเนี่ยผมไม่ได้แกล้งปาร์ตี้มาแบบนานมากๆนะก็น่าจะแบบว่าหลายเดือนอยู่นะผมว่าและเขาเนี่ยไม่เคยโดนปืนเมาส์หลอนหรือเปล่าผมไม่รู้ว่ามีใครแกล้งไปยังนะแต่ว่าส่วนตัวผมเองเนี่ยยังไม่เคยแกล้งเขาเดี๋ยวผมเนี่ยจะลองมา test ด้วยนะแต่ขออนุญาตลองฟาร์มก่อนแต่ว่าอุ้ยระบบเลือดบอสอย่างนี้ดีนะแต่ว่า ถ้าเราเอาปืนเพิ่มเลือดบอสมาน่าจะไม่เนียนนะเพราะว่าผู้เล่นน่าจะคิดในใจเอ้า กูยิงแม่งไปครึ่งหลอดแล้วเลือดเต็มได้ยังไง เดี๋ยวผมขอลองฟาร์มสัก 5-6 ตัวนะ ว่ามันจะ drop อะไร มันจะ drop ชิ้นส่วนหรือเปล่าหูย อะไรวะน่า เส้นเรื่องแสงเชีย อันนี้ drop ทำไมอะ chainsaw อะอันนี้เซตเลเวล3ครับเดี๋ยวผมขออนุญาตดูความยากเซตเลเวล3อุ้ยถือว่าดวงดีอยู่นะครับทุกคน แต่เขาน่าจะมีระบบแบบฆ่าบอสทีเดียวเนาะ เหมือนลาดอะมันจะได้สะดวกหน่อยเวลาเราฟาร์มบอส ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ไอกองนี้เสร็จเดี๋ยวพอละปึ๊บปึ๊บ drop อะไรดีๆไหมน่าจะไม่ drop เลยนะครับทุกคน โอ้โหแม่งเหมือนตายเหมือนมาเรื่อยๆอ่ะ ไม่รู้จัก limit เลยนะบอสอีเวน มึงจักกะเกิดไม่ยุดเลย อุ้ยอันนี้ได้กระเป๋าครับผมว่าน่าจะกระเป๋าบวกความสามารถหรือเปล่า ผมไม่แน่ใจอุ้ยปืนอะไรอ่ะ NTK NTX ถ้ามียิงระเบิดนี่เฟี้ยวเลยนะ แต่ว่า ระหว่างกูทำคลิปมึงจะมาหาเสียงอะไรเนี่ยไอเวน ปึ๊บกระเป๋าลูฟี่ ของฟาร์มน่าจะ drop ประมาณนี้นะเดี๋ยวผมเนี่ย <laughs> ตัดภาพไปตอนล่าสตรีมเมอร์เฉาเลยละกัน let's go ตอนนี้เหมือนปาร์ตี้จะหนีมาเล่นแบบว่า no snipe นะครับซึ่งผมเนี่ยพกเซต50กับปืนซิกมาด้วยผมยังไม่แบบว่ายังไม่ใช้ของแกล้งเขาละกันนะครับอยากเล่นแบบ พวกเซตชิวๆก่อน เพื่อทุกคนได้ดูว่าเซต50เนี่ยมันอึดเกินไปหรือเปล่านะครับเมื่อกี้เหมือนลิ้นจะพันด้วย อุ้ยเหมือนเขาอยู่บนตึกครับ ผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่าเซตมันอึดขนาดไหนเซต50นะ อุ้ยอึดอยู่อึดเลยอย่างนี้ชิวกูเดินล่าเลยแหละ เหี้ยเซตเรา ออกกระต๊อบเกียร์อยู่นะครับทุกคน มึงหนีใครอ่ะมึงหนีใคร
FiveM เป็นอย่างนี้จริงน้อง เสียงต้องหล่อ คีมีโนโตเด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  อย่าไปหลงมากไอเฮียมีผัวกันหมดแล้วพวก FiveM อ่ะ
เหมือนเขาจะเกิดอีกแล้วครับเดี๋ยวเราวน loop เลยนะผมขออนุญาตวน loop ก่อนใช้ของแกล้งนะครับทุกคน ซึ่งเราพก50มาเนี่ยเราชิลอยู่แล้ว ซึ่งถ้าเขาอยากจะไหวเขาน่าจะต้องพก50มานะผมขออนุญาต หิ่งห้อยเซอร์ไพรส์มาฟักโต๊ดหิ่งห้อยเซอร์ไพรส์มาฟักโต๊ด เซอร์ไพรส์มาฟักโต๊ดแต่เมื่อกี้ยิงไม่โดนบ่อยอยู่นะ
จะมาใช้ชีวิตอยู่กับพี่เหรอ โอ้ยไอ้หน้าเฮีย โอ้โหไอ้คีวีเดี๋ยวโต๊ะตัวเดิมเลยเซ็ตอย่างใหญ่
อย่างนี้ผมน่าจะได้ตัดบ่อยนะถ้าเขาไม่เอาเซน50ลงเนี่ยแต่ผมยิงตี้เขาด้วย จะไปไหนจะไปไหน จะไปไหนหนูอุ้ยปาร์ตี้เกิดครับ เงี้ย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 ไอ้นั่นมันขึ้นตึกทำไมมันขึ้นตึกทำไมหนอ ไว้แม่งกูร้องกูโปเลยแหละ อุ้ยกระเป๋าเต็ม มา เดี๋ยวผมจะให้น้องตัดแค่แบบว่าช็อตเฟี้ยวๆพอนะทุกคน อันนี้การไหนแรงกว่า damage 21อุ้ย damage 28เลยนะ อุ้ยไอ้เหี้ยไอ้นี่มันกล้าล่าปาร์ตี้แทนกูเหรอไอ้เวน แกไม่รอดแน่ไอ้หนุ่มตัวน้อยแกหนีไม่พ้นสายตา professional อย่างฉันหรอกเพราะฉันมี F7 ดูชื่อยังไงล่ะ อุ้ยไอ้นี่เหมือนใส่เซตดีครับ มันปิดโล่ทับไอ้แบกหีหนีสงครามด้วย อันนี้น่าจะเซตฟาร์มนะเหมือนเซตฟาร์มดีอยู่นะผมว่า สำหรับใครที่เป็นสายฟาร์มเนี่ยผมว่าอยู่ได้นะเซิร์ฟนี้ อยู่ได้เลยแหละ พอเซตเติมมันแบบไม่ได้ OP ขนาดนั้นอะ คือมันโดนลุมมันก็ตายนะ ถ้าลองนึกภาพดูว่าถ้าผู้เล่นเติมเล่นกากแบบผมเนี้ย มาสองคนผมว่าฉลุยแล้วนะ แต่ว่าถ้าเจอเนก็จะเหนื่อยหน่อยนะไอ้หนุ่ม ถ้าฝีมือแบบเนอะ แต่มึงเจอกูมึงอาจจะชิวหน่อย มึงยืนทำอะไรอ่ะ โอ้โห บึ้มบัมชัมโบ้ เหมือนกูจะเจอสงครามแล้วครับทุกคน ไอ้แบบหีตีปาร์ตี้เหมือนจะซวยนะไอ้ตัวนั้น ไอ้หนูเองตีพี่ไหมเนี่ยไอ้ใจดี ยังช่วยกันล่ากับพี่เถอะ กูไปหาปาร์ตี้เลยแหละโอ้โหวิ่งมามอบอย่างนี้ทีเด็ดพระนครครับเราชิวเลยเราชิวเลยเฮีย เสร็จแล้วโหดอยู่ละ เฮ้ยเหมือนผมจะโดนลุมนะ เฮ้ยเซต50กูไปหวานปะเนี่ย
ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะน้อง โอ้โหมันเอาของมาจากไหนนะวะกูลองไปฟาร์มดิแอดมินเขาไม่ให้อะไรกูเลย จริงๆนะ จริงๆนะเขาไม่ให้อะไรกูเลย
ใจเย็นดิน้องชาย ตาย ไหวนะโดนลุมกูยังชิว กูยังนิ่งพอกูยังนิ่งพอไอ้เหี้ยไม่ใช่อะไรหรอกเซ็ตกูอึด <laughs> ไอ้เหี้ย ถ้าผมเล่นเซตธรรมดาผมน่าจะไปหวันนะไอ้ตัวนี้ อุ้ยเอ้ยไอ้เหี้ยกูยิงเซตฟาร์มให้มึงอยู่ มึงจุกจิกมึงจุกจิกขโมยกูใช่ไหม เออ
เฮ้ยมึงก็ยิง 50ดีทำไมยากยิง50
เย้ย เออไอ้นั่นฉลาดมากตีกูสุดยอดเพื่อน <laughs> สุดยอดมึงตีกู เหี้ย อุ้ยเซตอะไรอ่ะ ตายสวยเพื่อนเก็บเลยเก็บเลยวัยรุ่น เราตีเดียวกันรู้มือนะเราเซต50เราไหวชิว เอ๊บ เดี๋ยวเรา test เซตเสร็จเราได้เริ่มยุคการรังแกปาร์ตี้แบบเต็มบบละ เฮ้ยผมว่าไหวนะสายฟรีทุกคนดูดิยิงเข้านะแรงด้วย
อันนี้เซ็ตอะไร
ไหวชิวไหวชิวอยู่เซต50อะ ผมว่าได้นะผมว่าไหวเลยอะ ผมไม่แน่ใจเหมือนกันปาร์ตี้ย้ายไปแบบไหนนะเดี๋ยวผมตรวจสอบแป๊บ เหมือนเขาจะหนีไปฟาร์มนะเดี๋ยวผมขออนุญาต ตามแบบสุดๆเลยละกัน Let's go ไม่ว่าปาร์ตี้ไปไหนภูมิจะไปหาถึงที่ปูน ผมขออนุญาตวิ่งเร็วเลยนะเดี๋ยวผมแกล้งแบบไปยิงกวนส้นตีนเขาดีกว่า ชึบชึบปุ๊บมาแล้ว เราใช้ความเร็วเป็นต่อนะรูปหล่อเป็นรองแล้วกัน เราคงหล่อไม่พอ เขาน่าจะฟาร์มอยู่นะครับ เดี๋ยวผมไปแกล้งแบบยิงต่อแบบปุ๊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 บแล้วค่อยเริ่มใช้ของแกล้งแล้วกันนะเพราะว่าเดี๋ยวใช้ของแกล้งเลยเดี๋ยวเขาปิด stream ไวไง แล้วขออนุญาตใช้ตัวเองเป็นผู้เล่นธรรมดาก่อนนะ พระเจ้าโอ้โหดูทุกคนดูคนมาล่าเขาดิ เฮ้ยยิงเข้าปะวะ เฮ้ยมันยิงไม่เข้าหรอโอ้ นึกว่าเซิร์ฟแบบล่านะครับเดี๋ยวผมเอา50ให้ปาร์ตี้ไหม อุ้ยแอดมินมาว่ะ แอดมินลงทุนจัดดูดิยิงไม่ตายด้วย เราไม่ค่อยหิวเลยเนาะพวกเราเนี่ย เหมือนเขาจะฟาร์มเสร็จแล้วนะเดี๋ยวผมตัดภาพไปตอนที่ผมไปล่าเขาเลยแล้วกันขออนุญาตเริ่มใช้ของโกงเลยนะ อีเหี้ยหิวจัด ตอนนี้เนี่ยเหมือนปาร์ตี้เขาจะได้แบบว่าได้ตี้แล้วนะซึ่งผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามีใครมาแกล้งเขาหรือเปล่านะซึ่งเขาตอนนี้กำลังเป็นควายถือว่า <laughs> กูยังไม่ทันยิงเลยไอ้แอดมินมึงมึนปะเนี่ยมึงแกล้งกูแกล้งเหรอ อ้าวมึงมึนจัดเลย แต่ไม่เป็นไรเราถือว่าเราใช้โอกาสนี้ตัดคลิปลงช่องเราเลยละกันนะ <laughs> ก็ ไอ้เหี้ยผมว่าปาร์ตี้เขาไม่น่าเคยโดนอะไรแบบนี้นะ มันมึนจัดเลยแอดมิน ไอ้เหี้ยมันหน้าที่กูไม่ใช่หรอ
โอ๊ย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  เสียงอะไรวะใครเลยวะ อุ้ย เอ้า ทำไมเป็นควายอ่ะแล้วเล่นยังไง แอดมินไปไหนเนี่ยไอ้เหี้ยกูโดนสาปแล้ว โอ้ไม่ต้องเป็นก็โง่อยู่แล้วนะเอาจริงๆอ่ะ เอายิงไม่ได้ยิงปืนไม่ได้ เอ้า ยิงกูทีกูเป็นควาย เอ้ยยิงหน่อย เกือบตายแล้วมันจะกลับมาเป็นร่างเดิมยิงดิเพื่อนยิงเออยิง เฮ้อให้กูเสียเซตฟรีไอ้ควาย
โอ้โห ผมกะจะเริ่มได้แบบพวกปืนไอ้นี่นะครับเขาเรียกว่าอะไรอ่ะปืนเมาส์หลอนนะแต่แอดมินจัดแบบ ปืนเปลี่ยนร่างเลยเหรอ อีเหี้ยแล้วกูจะได้แกล้งไหมเนี่ย เมื่อกี้ผมกำลังพูดตัดพ้ออยู่เลยไอ้เหี้ยรถหาเสียงมาแถวบ้านกูไม่หยุดเลย เอาละครับปาร์ตี้ไปแล้วเดี๋ยวผมขออนุญาตตามติดชีวิตนะ แอดมินมาอีกแล้วครับมันมึนจัดเลยดูทุกคนมันมึนจัดเลยมันหน้าที่กูไปไกลตีนไปแต่กูยิงเมาส์หลอนแม่งด้วยไอ้เฮียแอดมิน ไอ้เวนนี่มันหน้าที่แบบเมลิโอดัสสุดหล่อสุดเท่นะ อีเฮียแต่กูไม่ได้คลิปอีก เอาละครับปาร์ตี้ยืนงงอะไรเนี่ย ผมว่าเขาน่าจะแบบว่าไอ้เฮียแอดมินนี่มันไม่ค่อยรู้ความหรือเขาจะด่ากูวะ เวลามีอะไรเขาชอบด่าชื่อเมโลดัสนะโอ้โห ไอ้เฮียดูดิ พวกลูกกระจอกปาร์ตี้มาแบบลืมเลยครับ
ไม่ไหวปะวะไม่ใครไหวปะวะ
เฮียมา protect กันเต็มเลยโอ้โห เอาเซตมามอบด้วยพวกนี้นี่ ใจดีกันจัด
พี่ใส่นี่พี่
เย้
ใส่อันนี้ใส่อันนี้
ไอ้นี่ถอดชุดเลยโอ้ย
เพื่อนผมแรงกว่า
เฮ้ยมึงลงทุนขนาดนี้เลยเหรอ ไอ้เอ็ก100 มึงสุดจัดอ่ะ
เอาไปเลยเอาไปเลยพี่ผมดีแล้วผมไปแล้วผมไปแล้ว
โอ้โห กับสาวนี่ให้ขนาดนี้กูมั่นใจเลยถ้าแบบเป็นพวกผู้ชายแบบตัวมึนๆมานะมันด่าโคตรพ่อโคตรแม่ด้วย นะครับผมยิงก่อนเมาส์เขาหลอนแล้ว <laughs> เขาน่าจะงง
เป็นไรอ่ะ เอา
เอ้าปาร์ตี้งงนะปัดซ้ายไปขวาขวาไปซ้าย
ไอ้ภูมิไอ้ภูมิแม่งแกล้งไอ้ Meliodas ไหนครับ
เฮ้ยไม่ใช่กู กูไม่ได้ทำอะไรเลยกูยังไม่ทำอะไรเลย เอาแล้วเมาหลอนแล้วทุกคนเมาหลอน ปาร์ตี้
เมาเป็นอะไรไม่รู้
เมาเป็นอะไรไม่รู้ เฮ้ย โอ้โหปาร์ตี้ตายเหี้ย
เฮ้ยเมาส์เป็นไรอ่ะ เอา เหี้ยอะไรวะเนี่ย เมาส์กูพังเหรอวะ ว่าแล้วมันเลอะละ เดี๋ยวเจอเดี๋ยวเจอเดี๋ยวเจอมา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 ลงมาเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเมาส์เป็นเหี้ยอะไรเนี่ย เอ้า เอ้า <laughs> เมาส์เป็นอะไรไม่รู้อ่ะ อย่ายิงกู ไอ้ เมาส์เป็นเหี้ยอะไรวะไอ้สัสคุยไม่ได้แล้วไอ้เหี้ย ไม่ได้แล้วทุกคนไปฟาร์มดีกว่าเมาส์มันโกงอ่ะเมาส์มันเลื้อนอ่ะไอ้เหี้ยเลอะเหรอ โหแต่เราไม่ได้ทำความสะอาดนานแล้วแหละ3 ปี 4 ปีได้แล้ว ใช่ปะวะ ไม่ถึงดิเอ้ยถึงปะวะ ไม่ถึง เมาส์เป็นไรวะไอ้เหี้ย2 ปีได้มั้งเนี่ยเมาส์กู อย่าดื้อนะเมาส์ขอร้องไม่มีตังค์ช่วงนี้ช็อตมาก คือห้ามพังอะไรสักอย่างก็ห้ามพังเข้าใจไหมคือกูจะไปทำจมูก
อะไรวะเนี่ยมึงปล่อยปาร์ตี้โดนฆ่าไหลเวน แต่แย่แอดมินมึนจัดเลยแม่งแย่งงานผลงานผมนะ เปลี่ยนปาร์ตี้เป็นควายเฉยเลยแต่ผมจะเล่นแค่ปืนเมาส์หลอนพอนะเพราะว่าถ้าใช้ปืนควายเนี่ย มันจะรู้ง่ายไปแต่เมื่อกี้ผมไม่ได้ทำนะเปลี่ยนร่างเป็นควายอ่ะ กูเปลี่ยนยี่นี้ด้วยแล้วกันมึนนี่มึง
เฮียไอ้เฮียเมเรียวดับไปแกล้งมันแต่ว่ามันไปเลยเฮีย
เอ้าเขาลงโกแล้วเหรอ กูไม่ได้ทำ
หาสรรหาแกล้งมัน
ไอ้กูไม่ได้ทำเอาความผิดตกกูอีกปวดหัวจัดเลย กูไม่ได้ทำนะ ปาร์ตี้ลงโกแล้วเหรอ เอายังไม่ไปครับยังไม่ไป อีเหี้ยกูไม่ได้เป็นคนทำแอดมิน ไอ้เหี้ยโดนใส่ร้ายป้ายสีเฉยเลยกูไม่ได้เปลี่ยนเขาเป็นควายนะ ไอ้เหี้ยนี่มึงพูดมากใช่ไหมกูเอาเมาส์แม่งหลอนเลยแม่งมั่วทรงกับกู
เมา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 
<laughs> มันมั่วทรงกับกู
เมา ขอเมาคืน
ขอเมาส์คือ
เกือบตาย
ใครขโมยเมาส์มึงอ่ะ
เฮ้ย เมา
กูยิงเลยแหละอุ้ย
โอ๊ยเฮ้ยเดี๋ยวตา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 ย
กูให้แม่งฆ่าเลยแหละไอ้เหี้ยมันล้อหลอกมันด่ากูกูไม่ได้ทำ
เมากู แอดเดี๋ยวกูตาย
<laughs>
เดี๋ยวกูตาย
แอดมินเป็นคนทำกูไม่ได้ทำ
เดี๋ยวกูตาย อ๋อ
ปาร์ตี้เขาไปไหนอะ
กูจะตายหาตายโหงแล้ว
<laughs>
มองก็ไปก็กระซื้อขอไปแอบก่อนขอ
มาตัดพ้อจัดเลยนะไปเนี่ย
ขอ
แกไม่รอดแน่
เฮ้ยจะตาย
มึงไม่รอดหรอกนี่กูเอาเต็มบบอ่ะ
จะตาย
กูเอาเต็มบบเลยแหละมา
เดี๋ยวตายเดี๋ยวตายอะไรพี่
ไปชิว <laughs> เอามันยิงไอ้หน้าตายเฉยเลย
เนี่ยผมโดนแอดมินมันไล่ยิงตูดอยู่เนี่ย
แอดมินมันทำถูกต้องกูไม่ได้ทำเลยกูเปิดคลิปมาปุ๊บแอดมินแม่งซัด
เฮ้ยเราตายเราตายมันไม่หา ย มันไม่หาย
ปาร์ตี้เป็นควายเลยกูงงจัดเลย
เดี๋ยวตายเดี๋ยวตายเฮ้ยตาทาน พี่บาช่วยกูหน่อย
เฮียคลิปผมสั้นนะเนี่ยแอดมินมึงมึนอะไรขนาดนั้นน่ะ
กูจะตายหาตายโหงแล้วไอ้เหี้ย ใครเนี่ย
อุ้ยปาร์ตี้เหมือนลงเซต50แล้วครับ ไปเราไปล่าเขาต่อ
ใครเนี่ยมึงใครเนี่ย
โอ้ยตอนนี้เหมือนปาร์ตี้ใจถึงมากนะแต่ผมได้ทำการตักเตือนแอดมินแล้วนะว่าเดี๋ยวกูเองมึงไม่ต้องไปแกล้งเขาอุ้ยปาร์ตี้จะตายกูได้แกล้งไหมเนี่ยไอ้เหี้ย แป๊บนึงครับผมดูทรงก่อนเขาไหวไหมเนี่ยอุ้ยเขาสวนครับอุ้ยแต่ปืนฟาร์มโหดนะ ซองฟาร์มโหดมาก เหี้ยมันยิงปาร์ตี้จะตาย ไอ้หนูโอ้โหแต่เป็นผู้หญิงปุ๊บกูใจอ่อนเลยถ้าเป็นไอ้จุ้ยเนี่ยกูยิงแล้วเนี่ย ไอ้เหี้ยภูมิ เรามาทำคลิปแกล้งเขาเองอย่าใจอ่อนโอเคครับพี่ภูมิโอเคครับพี่ เดี๋ยวผมรู้มือเลย กูเมาหลอนแล้วแหละ <laughs> ปาร์ตี้ ไอ้ปาร์ตี้หมุนมั่วเลย อุ้ยไอ้เจนนี่ก็ขยันยิงกับกูเมามึงหลอนด้วยแล้วกันเอาเมาหลอนคู่เลย <laughs> มึงดูปาร์ตี้ดิ เขาโดดอะไรของเขาอ่ะ ดูดิ กระโดดติ้วติ้วติ้ว
ที่ผมดี
เอาไอ้นี่ไปฆ่าเขาเอากูให้หลอนด้วยอ่ะกูจัดหลอนหมดอ่ะเต็มบบอ่ะ
ว้าสิมาช่วย อย่างนั้นแหละมา โดดปาร์ตี้โดดปาร์ตี้โดดผมรอรับอยู่
เยสผมรอรับอยู่อ่ะ
มาผมรอรับอยู่ลูกผู้ชายรอรับอยู่
และปาร์ตี้อุ้ยไอ้ลูกซองมาใหม่ลูกซองวนลูกใหม่กูหลอนปาร์ตี้ใหม่อีกรอบ
เอาดิเอาดิปาร์ตี้เอาดิใส่ตุ๊ดใส่ตุ๊ด
ปาร์ตี้สวนดิปาร์ตี้สวน
ใส่ตุ๊ดปาร์ตี้ใส่ตุ๊ด
ปาร์ตี้บอกกูจะสวนยังไงมึงไม่ดูเมาส์กูเลยเอากลับมาปกติแล้วเอามีคนขึ้นมาใหม่ปาร์ตี้บอกเอาไอ้ตอนนี้เมาส์ปกติเหรอกลับไปเออใหม่ จะปกติจะปกติเอามึงด้วยเอา เหี้ยปาร์ตี้บอกกูไม่ไหวแล้วกูกลับโซนแล้วเหี้ย แจ็คกับเมาส์กูเป็นอะไรวะเมาส์กูพังหรือเปล่าวะ เดี๋ยวมันมีใครแกล้งเอาจริงๆนะผมว่าปาร์ตี้เขาไม่เคยโดนนะเนี่ย ปาร์ตี้ผมว่าเช็คเมาส์แล้ว
และ เธอได้สักทีเฮ้ยเอ้ยเมาส์ไปเลยไม่รู้แป๊บนึงอย่าพึ่งดิอย่าพึ่งยิง คนจริงเขาไม่ยิงคนสู้ไม่ได้นะน้อง อย่าพึ่งไอ้เหี้ยจะตาย เอ้ยไอ้ควยแม่เมาส์จะพังอ่ะ นี่ตังซื้อใหม่เดี๋ยวแพงนะไม่เป็นไรหนูมีอีกอันนึงดีกว่า เฮ้ยเมาส์เป็นเหี้ยเลยเนี่ยไอ้สัตว์ โอ้ยแอดมินเมาส์เหรอถ้าเซ็ตแต่ขออีกเซตนึงนะ อะไรคุย เอาไปละเอาไปละ ไอ้เหี้ยนี่อีกแล้วเดี๋ยวเจอกูโอ้ ตายดีไหมเนี่ยเนี่ยตายรอบนี้กูปิด stream เลย เหลือ3 นาทีเนี่ยไปเลย เฮ้ยน่ารักสุดๆแกยิงมันแกยิงมันเดี๋ยวเราให้เซตถ้าเรายิงได้ เฮ้ยมึงใครเนี่ยไอ้สัตว์ เราเมาส์กูก็ชอบวิบัติตอนนี้ด้วยนะ โอ้ยยาก็จะหมดอ่ะ วิ่ง
อุ้ยเหมือนเขาจะแค่กระสุนหมดนะไม่ได้แบบว่า ไม่ได้คิดว่ามีอะไรเกิดขึ้น อุ้ยแต่ไอ้นั่นเอา50มาครับ ปาร์ตี้ ผมมั่นใจว่าต่อให้เมาหลอนปาร์ตี้ก็ชนะได้นะพวกนี้ไม่เท่าไหร่หรอกไม่ขนามือหรอก จะบอกนะนี่ตี้ปาร์ตี้หมดเลยอะ ใช่โห เอาพวกเดียวกันนี่เฮียอย่างนี้ใครไหวอะมีแต่50
Meliodas กูพูดจริงๆนะ
กูแบนนะ Meliodas กูแบนนะ
เออ กูแบนนะไอ้เด็ก
เออ
โอ้โห
เป็นไม่ดูท่าเลยกับปาร์ตี้กูแบนแค่นั้นเอง
เฮ้ยเดี๋ยววันเตกไอ้เหี้ย
เอาไปดิ ไอ้เหี้ยนี่พูดมากใช่ไหมกูเปลี่ยนร่างเอากูยิงผิดคน
เฮ้ยอะไรเนี่ยเฮ้ยไอ้จะมาใจ อะไรเนี่ยเฮ้ย
เอาไอ้เหี้ยผิดกระบอกวะเนี่ย
เรื่องของกูแตกนะเฮ้ย
ไอ้เหี้ยอะไรเนี่ยเฮ้ย
เฮ้ยพอ
จะมาเฮ้ย
แอดมิน
แอดมินไอ้เหี้ยมันจะเฮ้ย
แอดมินทำไมเพื่อนเป็นอย่างนั้นอ่ะ
เฮ้ย
ทำไมเพื่อนเป็นอย่างนั้น
เฮ้ยเดี๋ยวตายเมลิโอดัสเดี๋ยวกูตาย
แอดมินเพื่อนช่วยไม่ได้
ปา
อย่าเพิ่งยิงก่อน
ร์ตี้งงทำไมเพื่อนเป็นงั้นเราคายเหี้ยนี่ควายเหี้ยนี่เลยแหละ
ตาย ตีพ่อมึงอ่ะ เดี๋ยวกูตายเดี๋ยวกูตาย
เดี๋ยวกูตาย
สารเพื่อนอ่ะเป็นคนดี
เดี๋ยวกูตายเดี๋ยวกูตาย
สงสารเพื่อนโอ้โห
เร็วเดี๋ยวปาร์ตี้ผมตายนะผมโกรธนะเว้ยเมลิโอดัสผมไป
อุ้ยโอ้โหปาร์ตี้สวนเลยครับเม็ดเดียว
เฮ้ยเฮ้ย
ว่าแม่งเลยแหละ
เฮ้ยมีคนมาเฮ้ยมีคนมามีคนมาไปยัดตู้ก่อน
เพื่อนใครทำเพื่อน
ถ้ามึงคิดสภาพนะถ้ามันนั่งข้างๆกูนะไอ้ที่มันเสกกูเป็นควายอย่างเงี้ยมึงคิดสภาพ
เพื่อนเรา save เลย
นี่อ่ะ
หน้ามันจะเป็นยังไงวะ
เฮ้ยเฮ้ย
มันจะเล่นกู OC เลยเหรอ
เฮ้ยอย่าเพิ่งมีคนมามีคนมามีคนมาบ้านแป๊บนึงไปวันนี้ไกลก่อน
เอ็งไหวเอ็งไหวกระโดดตรงแดงๆอุ้ยปาร์ตี้โดนแล้วครับ
แอดมินให้กลับไปเป็นคนก่อน
ไป
นึก
ไม่มีคนช่วย
ควาย มานี่มา
โอเคโอเค
เร็ว
กินหญ้ามา
ปาร์ตี้ต้องการคนช่วย
มีคนมามีคนมา
เพื่อนมา
ใช่ไหม
มีคนมา
กินหญ้ามา
อ่ะเอ็งไปช่วยมันดิ
กินหญ้าเร็วๆ
เอ็งไหวอ่ะไปช่วยเขา ไปช่วยปาร์ตี้เร็ว
โอ้ปาร์ตี้กูเตะอะไรเนี่ย
โอ้ปาร์ตี้ตายเลยเฮีย
แอดมินให้กลับไปเป็นคนก่อนไม่มีคนช่วย อุ้ยหู โอ้โหกูตายแน่เลยอย่างงี้ กูตายแน่กูตายแน่ เหลืออีกเซตหนึ่งไม่เป็นไรใช่เรื่องไหมเนี่ยแอดมิน เขาให้มาช่วยแอดมินแม่งเสกเพื่อนกูเป็นควาย ดีว่ะ ให้ช่วย เสกเพื่อนกูเป็นควาย ไม่จริงๆ เจริญเจริญนะเซิร์ฟ
เอาไปช่วยเขาก่อน โอ้โห
โอ้โหเยอะมาก
อุ้ย เฮ้ยมันกลับมาเป็นร่างปกติโอ้โห ไอ้นี่ให้เม็ดเดียวครับ เย้ยเอาสุดเกิน เมื่อกี้ไม่ได้ยิงแกล้งปาร์ตี้เลยไอ้คิกตัดได้นะน้องชายเองรู้มือนะเหี้ยคนตัดผมน่าจะเป็นงานอยู่ตอนนี้น่าจะฝึกฝนวิชามาเยอะละ
ท้อว่ะไอ้เหี้ยแม่งเตะกูเป็นควาย
<laughs>
ควายเลยดิ
อ่ะงั้นเดี๋ยวกูเปลี่ยนไปเป็นลุงตู่
เอ้ยเหี้ยเมื่อกี้ใครเก็บปืนกูได้ว่าปืนหายเนี่ยเมื่อกี้เด็ด
อันไหนวะปืนลุงตู่
เฮ้ยกูหา
มันจะตัว
UY
ละ50 เนี่ยกูหาละ350มามีใคร
ค้างแต่
อายุ
ขายบ้างกูใส่สดได้แต่กูช่วยปาร์ตี้
เฮียมันจะเติมซื้อ300เลยเหรอ
350
300หรือ50อีกควาย
เดี๋ยวผมเปลี่ยนร่างเป็นลุงตู่นะครับโอ้โหปาร์ตี้เอาเซ็ต
กูใส่สุดเนี่ยประเด็นอะคือถ้ากูได้ใส่ 50หรือ300อะปาร์ตี้เม็ด
อันนี้ 50ใหม่ครับ50ใหม่อีกรอบ โอ้โห
อุ้ยเรียบร้อย
ฮะ
เรียบร้อยอุ้ยเรียบร้อย
อุ้ยมันฆ่ากันวนลูปไม่อยู่เลยครับ อุ้ย แตกเยอะมาก เฮีย เอาปาร์ตี้กูโดนละปาร์ตี้กูโดนละ โอ้โหกูยังไม่ทันยิงเมาส์หลอนเลย อีเหี้ย เห็นแล้วอยากเล่นบ้างเลยเอาเซฟไปแตกบ้างนี้ไอ้เหี้ยผมว่าผมไม่ไหวเนี่ยทรงเนี้ยเด็กแม่งโหด
ปาร์ตี้ไปแล้วเรียบร้อย
หารับ300
มาเดี๋ยวกูเองเดี๋ยวกู
หารับ 300
test ชิม
ไอ้ย่ามิกมาไวจังวะไอ้สัตว์ยืนอยู่เริ่มต้น
เดี๋ยวกู test ชิมลางดิกูจะไหวไหมเนี่ย
หารับ 300 หารับ 50ก็ได้มาใครไม่ให้มั้ง
ปั๊บปั๊บปั๊บ
100
กู test ชิวเลยแหละ
100
โอ้โห
เรียบ 100
กูคงจะออกได้หรอกมึงดูดิ
อันนี้มึงขาย 300 หรือขายโรตีอ่ะ
มึงดูดิ
ไปกลับไปขายโรตีไป
อีเหี้ยปุ๊บผมรู้แล้ว
ไอ้แค่ 100
ยิ่งกว่าโรตีอ่ะ
ผมเล่นทะลุตึกยิงไหมยิงในตึก
คุณภาพดีจัดงั้นนะ
มันจะมีมุมไหนที่เราทะลุยิงได้บ้างวะ เฮ้ยนี่กระสอบทรายกระสอบทราย
ของอาถรรพ์ ใครซื้อของกูไปไม่โหด
เดี๋ยวผมF8ดูดิ
เย้
อุ้ยเนียนอยู่นะ
เฮ้ยถามจริงปืนทุกอันเนี่ยมันยิงหัวนัดเดียวตายเลยใช่ไหม
เนียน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 
เหลือของ
ไม่
เอายิงไม่โดนเจ็บเจ็บดิมึงเจ็บ
หารับ 300ไม่มีใครขายจริงดิ
กูยิงติดกระสอบปะวะ มาติดกระสอบปะ
เอ้ยหา300 มาขายกูดีกว่ามามึงอ่ะ
50 50ครับ เออ
100
เจ็บเจ็บ
โอ้มึงว่ามันขายแพงป่ะแอดตั้งไว้ที่80
อู้
ไม่แพง
เดี๋ยวผมยิงออกมาจากไอ้นี้ไม่เด็ดลูกกระสุนปะวะ
ใจถึง
กูเห็นคนขาย80เอง60
ชอบ ก็จัดประหยัดทำไมอ่ะ
อุ้ย
ไม่แต่ว่ามันจัดเกินงบไงไอ้เหี้ย
ใครมันยิงกูวะ
ใครมันยิงกูวะ
มันเกินมันเวอร์เกินอ่ะถ้า 80 พอไหวไอ้ที่มันไปดูแอดมินตั้งราคา
ไม่เวอร์ไม่เวอร์
กูดูกูดิ
ไป
แต่
ใครมันยิงวะ
ที่ใครมายิงวะอ่ะกูอยู่ในนี้
ไปดูหน้ากลุ่มดิใครมีตั้งราคาเท่าไหร่
เอาดิกู
ใจถึงเพิ่งได้
นี่ตา
เฮ้ยเฮียมีตัวบั๊กไหนแอดมิน
ย มีตัวมา
มึงเห็นไหมน่ะยิงไปกระสอบทรายอ่ะ
ไหนอะ
มันไม่มีหรอกมันคิดไปเอง
ตัวเคชื่อตัวเค
มันตายแล้ว
มันชื่อตัวเค
เอไปอ่ะ
ที่เมื่อกี้ปืนค้างแตกโคตรห่วย
ตายแล้วมึงดูดินะ
กูเก็บกูเก็บ
ตายแล้วเฮีย
ตายที่อะไรกูอะตาย
เอ้ยตัวบั๊ก
ตาย
ขออนุญาตจัดการตัวบั๊กนะครับ
ขออนุญาตจัดการตัวบัก
เดี๋ยวที่เมนเลียวดัดไหมสัตว์นะ
เอาแบบ มึงเชื่อว่ากูจัดการได้
มึงเชื่อมึงจัดการได้จริงเหรอกูยิงตีนดิกูยิงตีนกูยิงตีนกูยิงตีน
นะใครตัวบัก ไหนอะ
มึงจะจัดการใคร
ไหนอะ
แอดมินรู้มือนะ
ตาย
กระสอบทรายมรณะ
ไม่เห็นขับ
กูดักยิงก่อน
ระดับที่มีน็อต
กระสอบทรายมรณะอึ๊บ
บั๊กทำเหี้ยอะไรบั๊กทำเหี้ยอะไร
ฆ่ามันแอดมินแล้วเอาเต็นท์ให้กู
บางตะพีอะไรอุ้ยยิงตีนยิงตีนมันเห็นตัวผมป่ะผมว่าไม่น่าเห็นนะ
น่าจะเป็นนี่มั้งเมลี
โอ้ มีคนยิงกู เฮ้ยมันจะตาย ไอ้ตัวนี้ ไอ้เหี้ยยิงติดโล่ ติดโล่อุ้ยตายครับ อุ้ยไอ้เหี้ยนี่มันเนียนยิงแบบจอกจอกแจ๊กแจ๊กคนอื่นไอ้เหี้ย อุ้ยตาย ไอ้เหี้ยปาร์ตี้เขาลงโกไปแล้วอุ้ยมันยิงผมมันยิงผมมันยิงมือผม
จะมา
ขยับกระสอบก่อน
ไอ้เชี่ยตีกูมีแค่2 คน
ไอ้ที่แอดมินมันไอ้ที่
ไม่เห็นหัวปะวะ
Meliodas แม่งลากเข้าไปสัตว์
เฮ้ยใครแอดอยู่ข้างใครแอดบัคอยู่ข้างในตู้วะ
ไอ้เหี้ยนี่เหี้ยจัดเลย
เ
ปากกระสอบ
ใคร
อ
ทราย
บั๊กอยู่ในตู้วะ
เอ
กูเต็มบบจัดเลย
ข้างในกระสอบทรายอ่ะ
เก็บเดียวมานิก
ไอ้เหี้ยอุ๊บโอ้โหกู เมาส์กูนี่มันช้าได้ใจจริงๆนี่เจ็บเจ็บดิมึง เราไปหาบั๊กตรงไหนต่อดีวะทุกคน เดี๋ยวผมไปหาทะลุอะไรแก้พวกแม่งต่อดีกว่า กระโดดสูงอะไรอ่ะเดี๋ยวผมดูกระโดดสูงกันนะ กระโดดสูงปุ๊บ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 ผมไปบั๊กอยู่ไหนดีวะอยู่ในตู้ได้ไหมอ่ะ ในตู้ไอ้เหี้ยเอ้ยเราเลยตู้อุ้ย ตกใจนึกว่ามีตู้สองชั้น อ้าตก เหี้ยผมว่าผมกดเบาแล้วนะ โอเคได้ครับทุกคนเห็นปะ นี่เห็นมือปะวะ อุ้ยเนี่ย <laughs> ตู้มรณะ กูโชว์ตัวเลยแหละ ตู้มรณะใครมันจะมีใครขึ้นมาปะวะ ว่าเดี๋ยวมันจะมีคนขึ้นมาข้างบนนะโอ้โหเซตตักเซตอะไรเต็มไปหมดเลย ปึ๊บมา ผมขอลองเล่น หน่อยดิ6โอเคผมว่าผมไม่น่าไหวนะตรงนี้อุ้ยเชี่ยผมว่าเราไปตู้มรณะเหมือนเดิมครับมันขึ้นมาแล้ว
กูละท่อกู
เฮ้ยมาแล้ว
ละชื่น
เดี๋ยวผมดูดิมันเห็นตัวกูไหมเนี่ย
ปวดขี้แงน
โอเคครับไม่เห็น มาแล้ว อุ้ย เฮ้ยไอ้เหี้ยยิงติด โอ้อันนี้ติดหรือเปล่าผมดูก่อน อุ้ยไม่เห็น <laughs> โอ้ยตาย เอ้าไม่เห็นก็เหี้ยแล้ว เหี้ยตายเฉยเลย
แล้วของ
โอ้ยเหี้ย จุดกู
ทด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 
มันเห็นแต่ว่าผมวายไม่เห็นตัวเองนะ แล้วสำหรับใครเนี่ยที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะและสามารถคอมเมนต์มาได้เลยนะคือผมเนี่ยอ่านทุกคอมเมนต์อย่างแน่นอนนะและคลิปนี้เนี่ยผมต้องขอโทษทุกคนจริงๆนะที่ผมเนี่ยอาจจะแกล้งปาร์ตี้น้อยไปหน่อยนะเพราะแอดมินเนี่ยมันแอบแกล้งปาร์ตี้มาก่อนนะคือแอดมินน่าจะคิดว่าไอ้ภูมิเนี่ยมันน่าจะไปแล้วแหละแต่ที่ไหนได้ ผมยังไม่ได้แกล้งเลยนะก็ต้องขอไปทุกคนด้วยจริงๆแล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้าส่วนคลิปนี้ไปแล้วบ๊ายบาย